เอ้ย มาสั่นปะ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับผมครับเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของวันที่10ครับ วันที่10ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ เดือนกรกฎาคมครับพ.ศ. 2564ครับผมครับมื้อนี้ ถือโอกาสดีๆครับมาล่องว่าวครับกับพี่กอบครับนี่ครับนี่ครับ บรรยากาศครับเดินโตโยต้าดีเยี่ยมนะครับขออนุญาตเจ้าของทีมนะครับ สถานที่เพิ่นครับในการปล่อยว่าวล่องว่าวครับ นี่ครับสภาพตัวบ่าว บ่าวเจ๋งคนอุบลว่าสิเอามาเมื่อกี้ว่าสิเอามาทั้งเบิด6ตัวครับย่านล่องบ่เบิดครับพี่น้องเนาะ กะ เอาไว้ละพี่ก๊อฟกะเลยเอามา4ตัวกันครับนี่ครับอยู่นี่4ตัวเด้อครับ อย่าอ่านเป็น5อย่าอ่านเป็น6เด้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับโอ้ยลมดีครับ เดี๋ยวเฮาสิมาทดสอบมึงครับสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ อ่ะ อีก2ตัวค่อยว่ากันครับมาเดี๋ยวมามึงตัวนี้ครับ พี่ก็ฝากถือกล้องหน่อยพี่ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไอ้กอบด้วยครับ
เออลมดีแฮง
เป็นจังไดครับ เชือกที่ใส่แล่นนี่ครับเบอร์ 2.5 มิล นี่นะครับ ตัวนี้บรรลุอีก
13แล้ว
โอเคครับพี่ก็ไปปล่อยให้ผมเด้อซื้อ นะครับมื้อนี้ไอ้ก็ว่าสิมาออกกำลังกายครับมื้อนี้ นี่ครับ สุดยอดครับที่เด็ดครับสำหรับตัวนี้ตัวแรกนะครับ อีก2ตัว3ตัวที่ตามไปที่หลังนะครับเดี๋ยวตามคิวครับผม ได้เห็นกันแน่นอนครับสำหรับ4ตัวที่อยู่นี่ผมมาลองยังไม่มีเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเพื่อบ่ให้เกิดการเสียนาฬิกานะครับเฮ้ยเสียนะ ไอ้ฟังนี่ เสียเวลานะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันครับสิเป็นจังไดนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ สิเป็นจังได ขออนุญาตครับวางกล่องเสือกยุงครับ มาครับมื้อนี้ลมดีครับลมดี เดี๋ยวมาชมครับ โอ้ มา เข่งสนุแล้วบ่เข่งสนุยัง สนุ เอาบ่เอ้าเอ้ย เทียนแหลกนะครับ ลมยังบ่ค่อยดีปานใดครับ ขึ้นแล้วครับ แต่น่าจะกินมาฟังนี้นะครับฟังมือผมฟังนี่เด้อ ครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลขออนุญาตปล่อยเสือกก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเสือกกันครับ เมื่อยว่ายังลงไปยังว่าเมื่อยได้ ครับสวัสดีครับคนดู25ท่านครับผมครับ นี่ครับ มื้อนี้มือลดน้ำหนักได้ครับฟังหน่อย เดี๋ยวสิลองปลูกใส่ปลูกก่อน ให้เล่นกันเลยนะ
แล้วยัง
เดี๋ยวเอา ต้องมึงเนี่ยนะว่ามันแหลมไปฟังไหนหมุนไปฟังไหน
เออ มึงคิดว่าเอียง
นี่ครับ นี่หูนะครับบานนี้ว่าอยากถิ่มมาฟังนี่ครับนิดเดียวนะครับเด้อ
อืม
เดี๋ยวเสียไปปลูกไอ้
ผูกแก
ไอ้ยี่นี่แหละ ลมบ่ค่อยดีปานใดครับ ลมมาเป็นช่วง ครับ ลมมาเป็นช่วงครับ คือ ขาหลุด
ฮะ มึงถือมันบ่
ครับ ครับนี่ก็ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับผม อยู่ซื่อพระอาทิตย์ ไป เดี๋ยวผมสิเอาวาวขึ้นได้ผูครับ โอ้การแล้วครับวาวตัวนี้เป็นยังไง เอาไปผูกไปครับ โอเคครับ ตัวนี้นี่อยากกินมาฟังนี่นะครับอยากกินมาฟังนิดนึงครับเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวผมปรับเคลียร์เดียวโอเคเลยครับ เมื่อครับลม ตอนนี้ก็เมื่อยนะครับ ขออนุญาตวางกล้องนะครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะถ้ามักแล้วก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับมื้อหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับสำหรับว่าวตัวนี้เนาะครับเนาะ ลุ่มกับบ่ค่อยนิ่งบ่ค่อยเสถียรครับ เดี๋ยวสิเอาลงนะครับเดี๋ยวสิจับเข้าได้บ่ครับรุ่นครับผม เย้ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ